ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
啊，你好，你好，你好。
I have an appointment with my friend วันนี้นะคะ เอิญมีนัดกับเพื่อนค่ะ but I still couldn't find him นี่ยังหาไม่เจอเลยล่ะค่ะ I don't know if I have been stood up ไม่รู้ว่าจะโดนเบี้ยวหรือเปล่าคะเนี่ย
我迷路了，ฉันหลงทางแล้วอ่ะ对不起，请问神奇花园在哪里？ขอโทษนะครับ Wonder Garden อยู่ตรงไหนนะครับ
นัดกันที่นี่ค่ะที่ Wonder Garden นะคะ ดูรูปทรงต้นไม้ดอกไม้แปลกแหวกแนวเนรมิตได้สักขนาดนี้นะคะ หาก็ไม่ยากแน่นอนเลยค่ะ แต่อาจารย์เฉินหายไปไหนคะเนี่ย
我来了，我来了ผมมาแล้วครับ我迷路了เมื่อกี้ผมหลงทางนะครับ
It figures นี่ว่าแล้วเชียวค่ะอาจารย์เฉิน Actions always prove why words mean nothing การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำไมคำพูดถึงไม่ได้มีความหมายอะไรเลยค่ะ อาจารย์เฉินคะ Where should we meet next time? นี่คราวหน้าเราจะเจอกันที่ไหนดีคะ
餐厅นะครับร้านอาหารนะครับที่นี่มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะเลยนะครับ
โอ้โห นี่อาจารย์เฉินวกเข้าเรื่องกินตลอดเลยค่ะ วันนี้เอาตังค์มาปะคะ
เดี๋ยวผมเลี้ยงนะครับเอามานะครับอยู่ที่พี่ป้อนะครับ
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี